วันนี้ผมสมพศเกียรติเกวันนะครับบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยวันนี้ได้อยู่ที่จังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนองนั้นเป็นจังหวัดซึ่งทางโตเกียวมารีนโฮลดิ้งและโตเกียวมารีนประกันชีวิตได้คัดเลือกให้เป็นเมืองในการที่จะมาร่วมพัฒนาพื้นที่ที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรมของป่าชายเลนและในโอกาสที่โตเกียวมารีนมีอายุครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีโตเกียวมารีนของเราได้เข้ามาพัฒนาป่าชายเลนในจังหวัดระนองจากป่าชายเลนเสื่อมโทรมให้กลายเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยพื้นหนึ่งในขณะนี้และในอนาคตมีโอกาสที่จะพัฒนาจนกระทั่งกลายเป็นหนึ่งในแหล่งมรดกโลกทางด้านชายฝั่งนะครับป่าชายเลนของจังหวัดระนองนั้นปัจจุบันนี้มีการพัฒนาจนกระทั่งระบบนิเวศกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์แบบมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงปูทำให้ระบบนิเวศที่เกิดจากในอดีตที่เสื่อมโทรมของป่าชายเลนนั้นกลับมาเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์และเรียกว่าป่าได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเราโตเกียวมารีนนะครับรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในการที่เข้ามาพัฒนาป่าชายเลนแห่งนี้อย่างยั่งยืนยาวนานจนถึงวันนี้กว่า ยี่สิบ ปี ลักษณะของการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนนะครับและก็ยังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะครับตามโครงการเนี่ยโตเกียวมารีนต้องการจะพัฒนาไปถึงหนึ่งร้อยปีนะครับนี่ผ่านไปยี่สิบปีแล้วนะครับก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับผมเองนั้นก็เป็นส่วนในการที่มาส่งมอบนะครับฉะนั้นวันนี้ก็มีทั้ง ซี อี โอ ทั้งทีมงานสตาฟบริษัทนะครับรวมทั้งฝ่ายขายที่มาร่วมช่วยกันให้กิจกรรมนี้เกิดเป็นประโยชน์รวมทั้งตำบลบางลิ้นนะครับชาวบ้านนักเรียนนักศึกษานะครับส่วนราชการสำนักงานของกรมทรัพย์นะครับที่เป็นส่วนในการพัฒนาชายฝั่งนะครับก็มาร่วมเป็นความร่วมมือกันทั้งส่วนราชการชาวบ้านและก็บริษัทนะครับทำให้กิจกรรมนี้สมบูรณ์แบบอย่างต่อเนื่องกันยาวนานมาถึงวันนี้นะครับการปลูกป่านั้นไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราพูดเราจะปลูกแต่สำคัญก็คือการบำรุงรักษาการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการปลูกนั้นเนี่ยหลังจากการปลูกแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลเราปลูกไปแล้วเราก็ต้องให้ทางชาวบ้าน นะครับมามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาต้นโกงกางต้นไม้นะครับโตเกียวมารีนก็สนับสนุนเงินทุนในการดูแลให้กับพื้นที่ดังกล่าวนะครับฉะนั้นเมื่อเราทำแล้วเราก็ทำอย่างต่อเนื่องมาถึงวันนี้นะครับก็นับว่าเป็นความภูมิใจของเราชาวโตเกียวมารีนนะครับที่มามีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่ต่อเนื่องยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจและภูมิใจนะครับที่ปลื้มใจด้วยนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับก็เห็นความร่วมมือระหว่างกลุ่มบริษัทโตเกียวมารีนนะครับแล้วก็กลุ่มอนุรักษ์แล้วก็รวมถึงชาวบ้าน สิ่งที่เราทำวันนี้ครับจะส่งผลที่มีคุณค่าที่ดีงามสำหรับผู้คนในอนาคตนะครับ
วันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆนะครับเป็นต้นกล้าเล็กๆ ซึ่งรอวันเติบโตอีก ห้า ปี ผมเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับชุมชนนะสำหรับจังหวัดและหมู่บ้านตำบลนี้ด้วยนะฮะซึ่งผมจะกลับมาอีกทีหนึ่งใน ห้า ปีนะฮะเป็นอะไรที่สวยงามมากครับสำหรับโตเกียวมารีนขอบคุณครับ
ปลูกมันเลอะก็จริงนะคะ แต่ความรู้สึกมันเข้าไปในหัวใจว่าวันนี้เราได้ทำดี เราได้มาปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมที่ดีในอนาคต เพื่อผืนป่าในประเทศไทยนะคะ อยากเชิญชวนพวกเรามาร่วมปลูกป่ากับโตเกียวมารีนค่ะ ให้ชีวิตของคนไทยนะคะ มีระบบนิเวศวิทยาที่ดีขึ้น
ถามว่าเหนื่อยไหม <laughs> ก็เหนื่อยแล้วก็สนุกนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนเราย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่วันนี้เราได้มาเริ่มปลูกที่ป่าเสื่อมโทรมแห่งนี้นะครับ ผมก็คาดหวังว่าในอนาคตเมื่อเรากลับมาเราจะได้มีความภาคภูมิใจในในครั้งนี้
ประทับใจนะครับกับโครงการที่โตเกียวมารีนทำนะครับมาหลายสิบปีนะฮะวันนี้ก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับยินดีมากนะครับถึงจะเลอะเทอะนะฮะแต่ก็สนุกอิ่มอกอิ่มใจนะครับอิ่มบุญไปด้วยกันนะครับก็หวังว่าอนาคตจะมีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องยาวนานนะครับนับร้อยปีนะครับ
ทราบว่าสิ่งที่ทำมา ยี่สิบ ปีนั้นเนี่ยกำลังจะเดินหน้าสู่การเตรียมตัวเป็นมรดกโลกนะครับและก็เป็นแหล่งอาหารนะครับได้ยินชาวบ้านเขาพูดว่าเป็นตู้เย็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการปลูกป่าชายเลน
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมทำโครงการดีๆแบบนี้ ปกติจะไม่ค่อยได้เห็นโคลนเห็นอะไรติดตัวเนาะ <laughs> วันนี้มาเจอของจริงสนุกดีค่ะสนุกดี มาทำดีและอิ่มใจ
นิเวศนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็น่าภูมิใจในในโตเกียวมารีนที่ได้เห็นถึงความสำคัญในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อม และยังประโยชน์ให้กับคนในชุมชน